วันนี้ก็สวัสดีนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธี ลงคลิป YouTube นะ ว่า ลงยังไงอ่ะก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google นะอ่า ก็จะมีอ่าตอนแรกมันจะไม่ใช่เป็นแบบนี้เพราะผมไปเปลี่ยนหน้า Google มานะ อ่า พิมพ์ไปว่า y เอ่อ y o u เอ่อ D U B E พิมพ์ไปว่า YouTube นะฮะ อ่าเราเข้าอะไรนะ อ่าแต่ก่อนอื่น ต้อง มี ก็เป็นสมาชิกของทาง YouTube เขาก่อนโดยการ สมัครตัวนี้อ่าก็เลยผมยังไม่มีนะอ่า แล้วเขาจะทำให้ดูอ่ะ รอมันรีโหลดสักครู่อ่ะ นี่ฮะมันจะลงชื่อเขาใช้ กดลงชื่อเขาใช้แล้วนะอ่าแล้วก็ถ้า มี Gmail ก็ Gmail ของคุณเลยอ่ะ อ่าแต่อันนี้ผมเป็น Gmail ของผมนี่เลยนะแล้วก็กด <coughs> ลงชื่อเขาใช้อะ มันจะได้มา อ่าพอลงเสียงอ่ะก็กดอัปโหลด อ่าแล้วก็กดเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของคุณ อ่าแล้วก็ โฟลเดอร์วิดีโออยู่ไหนอ่ะ กดมันเข้าไปฮะอ่าแล้วพอ มันจะโหลดหน้ามาฮะ ผมขอแนะนำให้ใช้โปรแกรมแปลงไฟล์ฮะเพื่อความ ภาพชัดและ อืม อะไรดีล่ะ เอ่อเพื่อความภาพชัดและ ไอ สมจริงนะ ไอ้พวกความภาพชัดและความเร็วนะพอเวลาของอัพลงยูทูบมันนานมากนะ ก็ไปดูตรงนี้กันนะ อ่าซึ่ง เป็นผมอัพไว้นะ
วันนี้จะมา สอนวิธี
นี่ฮะ
นี่ นี่ครับ
นี่ฮะอ่า
อ่าแบบบล็อก เนี่ยไป สองบล็อก
เดี๋ยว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  ตอนนี้แล้วฮะ
อ่าก็
นี่นะ
อ่า นี่ครับ อ่า แต่ที่โอ GRG TV ฮะ วันนี้ผมจะมา เอ้ยเอ้ย ขอแชร์พิธีกรตาม อ้าวฮะ เงียบ ไป ไป ก็ จะมาสอนวันนี้จะมา
อ่ามันจะได้แบบนี้ละ พอลงเสร็จนะก็สามารถถ้าเป็นวิดีโอของคุณที่อัพพอเข้าวิดีโอแล้ว มันจะมีไอ้พวกให้แก้ไขนะฮะ แล้วถามดูหน่อยว่าไอ้ รหัสโค้ดของวิดีโออยู่นะก็กดแบงค์บันกันนี้
ว่ามันอ่านว่า
กดฝัง
บัก
เนี่ยมันจะมีรหัสโค้ดให้อยู่ฮะ อ่าแค่นี้ ง่ายๆเลยฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ง่ายๆเลย ก็ ใครที่ อยากจะ พบ กับผมก็มา ติดต่อได้ที่ เอ่อ Facebook K K A N M O D E R N รูปนี้ Happy ที่เฟรมแบบนี้นะฮะ เนี่ย เอ เอ ตัวผมเขียวอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ฮะ <laughs>